สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้มาสวยครับพี่น้อง มาสวย ภารกิจครับ รถตู้เข้ามาจอดแล้วนะครับผม แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับ ถ้าอีกไม่หน่อยน่าจะอยู่พักผ่อนครับ เพราะเดินทางมาเมื่อยครับ โน่นครับ เห็นแต่เสื้อสีส้มๆ พุ้นครับ ป้า ทีมวันนี้ทำงานดีเหลือเกินครับ บรรยากาศครับวันนี้ครับผม ที่ว่ารถตู้มาฮอดจักโมงบ่ฮู้ครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับ ตอนนี้ช่างมันก็อยู่ในช่วงจับเสียมนะครับพี่น้องครับ จับเสียมแล้วก็ฉาบครับ ด้านในก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับ ส่วนด้านนอกครับ ด้านนอกผมจะใช้เรียบนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ากับที่ทำไว้เก่าครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองคือมันเป็นที่ของคนอื่นครับพี่น้องครับ ก็เราเอาก็เอาเท่า โอเค ก็เอาที่เราทำได้นะครับนะ เพราะว่ามันเงื่อนไขของคนอื่นครับ บางคนก็จะว่าทำไมด้านนี้ไว้กับด้านโน้นครับ ก็อย่าสนใจมันครับ เพราะว่าทาสีแล้วมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ของคนอื่นครับพี่น้องครับ เป็นที่ของเขาครับ เราก็ใช้สิทธิ์ของเราเท่าที่เรามีครับ อยู่ด้วยกัน เพราะว่าแต่ละคนก็มี ส่วนอันนี้เป็นที่คนอื่นครับ ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราครับ ส่วนฝั่งนู้นที่ผมเห็น เพราะว่ามันเป็นทางเข้าที่ปู่ลาวแบ่งให้นะครับ ก็คือมันเหมือนกับที่ที่เฮาพอได้อยู่จังซี่นะครับ แต่ด้านนี้ที่คนอื่น ซึ่งเขาไม่รู้จักเราเลย รู้จักอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่แม่นพี่น้องเจ้าของ บ่แม่นของที่เกี่ยวพันกับเราโดยกำเนิดจังซี่นะครับ มันก็จะยากครับ ก็เลยใช้ให้มันหลังเรียบเหมือนกันกับนู่นนะครับ ด้านนู่นครับ แต่ออกมาแล้วรับประกันว่าสวยงามน่าดูครับ ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับผม โทรหาผมเลยครับ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม มื้อแลงบ่แสดง โอ้ มื้อแลงน่าจะไม่มีคิวนะครับ เพราะว่าวันนี้ปกติเป็นวันเดินทางนะครับ มื้อแลงน่าสิว่างครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ฝนตกหย่อยๆ รินๆ นะครับนี่ ตกแบบเหมือนกับน้ำมีน้ำมนต์มาพรมเฮานี่แหละครับ แต่ไม่มีเม็ดฝนลงมาเป็นปกติครับ ดีขึ้นครับ จะได้เย็นๆ ได้ชุ่มฉ่ำบ้างครับ มีความชื้นมาบ้างครับผม บรรยากาศแถบนี้ครับ อันนี้สวนปลูกแตงโมครับ ที่ข้างๆครับ ที่ของคนอื่นนะครับผม พี่น้องหลายๆคนก็ว่า เอ๊ะ ทำไมด้านนี้บ่เฮ็ดคือด้านพู้นครับ คือเป็นที่คนอื่นครับ แล้วก็เราใช้สิทธิ์แต่ของเรานะครับ ของคนอื่นก็ปล่อยให้เป็นปกติไปครับ บรรยากาศในนี้ครับ เงียบเงียบคือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นพักผ่อนหมดครับ เดินทางมาเมื่อยๆครับ จากพระประแดงมาครับ มาพี้ก็ โอ้ ทรหดอดทนมากครับ ต้องยกนิ้วให้คนขับรถครับ พ่อใหญ่เอกครับ ช่วงนี้ช่างเพิ่นฉาบผนังแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาที่ทับหลังมาที่เสาด้านบนครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่บัวทาสีไปครับ ด้านในก็สวยสดงดงามเหมือนกันครับ เหมือนด้านในนี่แหละครับ เหมือนด้านอื่นๆครับ ที่เรายื่นมาข้างนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของเรานะครับผม อันอื่นก็บ่อยากให้ละลาบละล้วงไปหาสิทธิ์ผู้อื่นปานใดครับ ช่างมันอยู่ในช่วงจับเสียมฉาบครับ ฝนกำลังลงเม็ดครับพี่น้อง ลงแบบรินๆ รินๆ นี่อะไรอะรอครับ บ่ให้รำคาญนี่แหละครับ แต่ก็ยังดีที่มันจะบ่ฮ้อนครับ นี่ครับ สวย หัวก็เริ่มงามแล้วครับพี่น้องครับ สวยงามแล้วครับ ก็ติดตามชมครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ แล้วเมื่อใดครับ แต่ว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆของเราครับ เนาะ มันก็บ่ฟ้าวปานใดครับ ขอให้แต่เป็นหัวประมาณนี้ครับ ให้มันสูงเท่าๆกันครับ สนใจสร้างบ้าน โทร 0637899666 ครับผม 0637899666 ครับ พี่น้องป้องปายครับ ทีมรถตู้มาฮอดจอดถึงเรียบร้อยแล้วครับ แต่มื้อนี้บ่ทันมีแฟนคลับเข้ามาครับ มันบ่มีพ่อฮักแม่ฮักนำมาครับ น่าจะให้น้องพักผ่อนครับผม ต้นดอกแคสองต้นนี้ชิดเกินไป ผมว่าถ้าตัดทิ้งเหลือต้นเดียวน่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวถ้าลองเบิ่งครับ ว่าเพิ่นจะว่าจั่งใดครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ งานรั้วครับ ค่อยๆ คืบค่อยคลานค่อยเดินไปครับ จั่งใดก็มาเบิ่งมาชมกันเลยครับผม งานรั้วก็ประมาณนี้ครับ อีกโดนเติบไปก็จะแล้ว ก็จะสแตนเลส ก็จะสีครับ อีกหลายอย่างอยู่ครับ พี่น้องสนใจสร้างบ้านก็โทรหาผมได้ครับ หรือว่าฝากติดตามแอปสีฟ้าครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ทุกช่องทางชื่อศรีสะเกษสร้างบ้านไปเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศในวันนี้นะครับ รถตู้เข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงานที่เสียงดังนะครับ อย่างเก่งก็จับเสียมกับฉาบครับ ไม่รบกวนการนอนของน้องเพิ่นครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ